สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการใช้ และวิธีติดตั้ง Camtasia Studio เจ็ด นะครับ เข้าเลยเลย เมื่อเราโหลดมาครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็กดดับเบิลคลิกมันขึ้นมานะครับ ก็อันนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ อาจจะติดตั้งใหม่ได้นะครับ เอ่อ ลองดูครับ มันจะมีอะไรมากมายครับ เอาไม่เอาวิธีนี้ดีกว่าครับ ก็ติดตั้งพอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่อันนี้ Camtasia Studio เจ็ด เลยนะครับ ก็ทำการ เข้าไปเลยนะครับ ที่จริงเริ่มแรกมันจะมี มันจะเป็นงี้นะครับ เราก็ไปกดที่ตรงนี้ กดอันนี้ไม่ต้องสนใจครับ จากนั้นก็ไปกด voice nano นาอะไรก็ไม่รู้ครับ ช่างหัวมัน แล้วก็ นี่ครับเป็นตัวปรับเสียง แล้วก็เลือกเสียงให้เต็มที่เลยครับ เพื่อเราจะได้พูดไมค์จะได้ดังขึ้นนะครับ จากนั้นก็ติ๊กที่จริงมันอยู่อันนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ Audio หนึ่งจะได้พูดกับไมค์ได้นะครับ พูดพร้อมไมค์ ถ้าอันที่สองมันจะพูดพร้อมภาคนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กด Recon Screen เลยนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้แล้วก็ มั้งนะครับ โอเคครับ จบแค่นี้